อยู่ดีสบายทุกคน ป้าจะมาพัฒนาแต่เสียงอีสานปีนี่แหม มีแต่พูดหน้าตาดีๆแต่พระเอกซุ่มยาบัดน่ะ
เอาไผล่ะ
พ่อใหญ่ชะลี
โอ้
สวัสดีค่ะ
ปาดไม่ใช่จืนตัวเนี่ย
จ้าสวดสิมาฮอด
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไปติดตมอยู่ทางเขาหุ่น
เอาเจ้าติดตมปานรถพุติอยู่เนี่ย
เออ
โอ้หนาปีนี้คือโพดเทล่ะ
โหดจังไหนอ่ะ
เพราะว่ามันสลับเป่าหนึ่งบ่สุก
มันธรรมดาแล้วมันอ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่ใช่นกเลี้ยงดี
อันเสียงอีสานนี่เขาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
บ่
พระเอกก็มีแต่หนาไม่ไม่
เนี่ย
เออ
แมนอยู่ดอกข่อยเบิ้งกันหนาไม่อยู่
เออคันอยู่บ้านนอกเขาเนี่ยล่ำเบิดขึ้นหอดแจ้งซุ้มนี่เป็นพระเอก
เอาซุ้มนี่ล่ำ
เออ
สาธุเป็นยังบุญยังคุณในเถาะ
เนี่ยคือว่าจังสัตว์
อย่าเอาตะบักแพ้ไรล่ำข่อยขี้เดียดวะ
เอา เจ้าคือว่าแนวนี้
เอาข่อยว่าแนวนี้มันจะเป็นไร
ลูกแพ้นี่เขาพระเอกตลอดกาลนะ
ตลอดการกระซ้ำเขาบ่มักนิสัยล่ะก็บ่มักการลองการล่ำมันโหจะเป็นยังข้อพึ่งอยู่จังงูเห่า
เอานั่นคือเอกลักษณ์เขา
ตา เอ้ยลักกะลักโพด
เพลงเสียงอีสานปีนี้มีแต่เพลงมวลมวล
เศร้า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 เว้า
คือว่าจังสัน
ข่อยได้ยินแต่ที่แรกปุ่นข่อยไปยืนฟังข่อยข้าตมอยู่นั่น ร้องมาได้จังไหนอีน้องแกละนั่น
อันนักร้องไฟ <coughs> นักร้องไฟยิ่งนักร้องไฟไส้มีแต่ผู้เสียงดีๆ
กันนั่นละน้องแกละ
เพลงมวลมวล
น้องแกละสุพิตาออกมาร้องให้บ่เป็นตาฟัง
น้องวีแอมบอก
เออ
เป็นจังไหนจังหวะมวลมวลเนี่ย
อุ้ยร้องมาได้จังไหนผู้ให้ผ่านผ่านจังไหนเพลงจะได้ดู
มองไหนเพลงไหน
เดาจังไหนกะบ่หลุดเดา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 ดินจังไหนกะบ่หลุด
อืม
แม่นบ่เอา
อันนั้นเพลงผู้ยิ่งเนาะ
เออ
มิแต่เพลงมวลมวลมาว่าจีดาวท่องดาวไก่น้อย
นั่นล่ะ
เพลงพระเอกกระมวล
โดยเฉพาะข้ามอดบาดนี่
ขมอด
เออ
ขมอดเพลงมวลตัว
อย่าว่าต่อลอง
จังหวะดีจังหวะดี
ลองย้ำเด็กขนหัวลูกย้ำนั่น
โคโคราชสิ่งระเบิด
ฮัลละ
มามักมองใดเพลงใด
โดยเฉพาะเพลงวิ่งว่าวเพิ่น
เพลงวิ่งว่าว
พี่ชักน้องสาวพี่สาวน้องชักพี่ชักชักชักอยู่หัน เศร้า จักมันวนมองได้ทั้งชักทั้งสาวอยู่หัน
อุ้ยกระมวลหมองซักหมองสาวละ
อู้เศร้าเศร้าเศร้านั่นแท้บักคอยสร้างที่สุดออกมาลองให้เป็นตาสร้าง
ผู้ใด
บักแพ้หัวละล้านนั่น
โอ้เจ้าจะบอกจังสั้นผู้มักก็มีอยู่
โอ้ยภายนอกเสียมามักหัวปอดมันอยู่หัน
มีหลายอยู่
ลองมาได้จังไหนฉันได้เดิน
อันนี้แพ้แพ้ห้องเพลงไหนเนาะ
แพงชุดใหม่เพื่อนนี่ให้บ่เป็นตาฟัง
โอ้โหหัวงอกหยอกสาว
เอออันตุลุนตุลุนตุลุนนี่ล่ะ
เออเออ ตุลุนตุลุนตุลุน
แพงเพิ่น เพิ่นเพิ่นออกมาลองที่แรกให้เป็นตาชีเดียดบัด
เพลงไหน
ฮะ แพงที่เพิ่นลองเนาะ
เออเพลงไหนเพลงไหน
คน ใหญ่ได้เจ้าไปของโอแม่เนื้อทองน้องมาคน ไอ
ว่า เจ้าคือร้องแนวนี้
จักแล้วข่อยได้ยินเขาร้องข่อยยืนฟังด้วยไงมัน
เขาบ่ได้ร้องว่าจังสีนะ
โอ้ยหูข่อยเนี่ยบ่ได้หนวกกันแล้วกันล่ะ
พิจารณาบ่การฟังอยู่เนี่ย
พิจารณาแล้วได้ยินคือเก่า
เอาเจ้าเข้าใจว่ายังไงก็
คน ใหญ่ใดเจ้าไปของโอแม่เนื้อทองน้องมาคน ไอ ยังไงเลยบ่ได้จอยยังได้ลอยน้องมาคน ไอ ไผ มีแต่กระเทยแล้วซื้อไปฟังอยู่หัน
เจ้าว่าเข้าใจเขาบ่ได้ว่าจังสันเขาบ่ได้ว่าจังสัน
โพดชะแน
ซื้อเพ่งเพ่งนี่ซื้อว่า สั่งคนคุยใหญ่
ฮะ
สั่งคนคุยใหญ่
เอาว่ามัน
โอ้
คนคุยใหญ่ที่
เออสั่งคนคุยใหญ่เขาว่าน่ะ
โอ้ คนคุยใหญ่ใดเจ้าไปครองโอแม่เนื้อทองน้องมาคนโอ้เนี่ย
คุยคุยใหญ่
โอ้คุยใหญ่ อ้า
เฮ้ย คนคุยไงนี่คือหมายความว่าคนเว้าไหล
ว่า
อวดโอ้เจ้าของว่าดีว่าเด่นก็มูโกบ้านก็เมืองเพิ่น
เออ แม่นอีหลีคนเฮามันมีหลายโอ้ย
เว้ย
หลาย
หลายซ้ำหลายเว้า
เออมี ห้อย ข้าวสัน
อืม
โอ้ เศร้าเศร้าเว้าเลี้ยง
เขาบอกบอก
ว่าเว้าเลี้ยงพระเอกเนี่ย
จะเป็นมัก พระเอก
ซุ่มนี่เนี่ยโอ้แน่
นะ
ซุ่มนี่ไอ้บ่สันดอก
เจ้าบังคักแต่ละบักแต่ละบักนี่มีแต่บักหนาทั้งดังคม
จังว่า โอ้ยไปทั้งหลังดอกสัน
เอาขึ้นไปทั้งหลัง
ย่านหนามันทั้ง
อ๋อ
มาให้เบิ่งคักๆในเขาไล่งานโตไปน่ะ
ยังยังบ่ทันแนะนำเจ้าของ
บ่เดี๋ยวสิบ่ถามให้อันชื่อว่าจังไหนล่ะเพิ่น
เออ
ซื้อชาร์จครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกจักคนหนึ่งในเด้อครับผม
เปล่าชาด
ชื่อจังไหนก็
ชาร์จครับ
ชาด
พอดีละลาแม่เหลือขีดเดียวนึงเอาชาไถ่จักบาทนะ ชาติได้ล่ะชาติ
ชาติจะนี่คือกอบก้นขึ้นมาอยู่เลย
เอาชาติเขากับชาติทั้งคนนั่นตัว
โอ้ยหาบอกได้ทุย
เราไม่เคยเห็นที่ชาติแบดนั่น
มีหู้อยุติแม่
ปาดมึงช้างเว้าแต่มึงเจ้าหู้น้อยหรือหู้ใหญ่
มันบ่ทันหลวมบ่รุ่นนี้
ว้ายบ่หลวมง่ายได้รุ่น <laughs> ผู้สุดสีม่วงม่วงนี่ชื่อว่าจังไหนล่ะวัดนี่
ถามเบิ่งที่ล่ะ
ชื่อว่าเท่นะครับเด้อ
เอา ยาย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  ยาย
อ่ะ
เจ้าเป็นยัง
โอ้ยซื้อมันเท่อยู่แต่ว่ากินมันคือบ่เท่แต่ละหือ
กินบ่เท่
อ่ะอุ้ยว่าใช่ดังกูนะชื่อเท่ครับ แล้วพ่นนี่ได้ชื่อว่าจังใดล่ะผู้หนาใหญ่ๆเนี่ย
ครับผมหนุ่มนนทวัฒน์ตัวยาย
คือข่อยตั้งใจมือนี่ว่าสิมาหาจ้างหมอลำซะเนี่ย
จ้างที่จ้างเลยจ้างเลย
มันก็ต้องได้ฟังเสียงเขาก่อน
ฮะ
อยากฟังเสียงแต่ละคนนี่แม่ได้บ่
เออได้ได้เจ้าสิจ้างไปงานยังล่ะ
ข่อยสิเฮ็ดบุญหาผัว
ทำบุญหาผัว
โอ้
เออคนเฮาตายจากก็ต้องทำบุญแจกเขาหาเป็นธรรมดา
เอาผัวว่าท่านตายแล้วก็บ่มีผัวจักเถื่อ
เอา คือว่าทำบุญหาผัวสัน
ก็ทำบุญขึ้นมากก็หาเอาผัวมือนั่นโลดน่ะนะ
โอ้
ก็ได้ยินบ่เฮ็ดบุญหาเอาผัวนั่น
โอ้โอ้โอ้
ให้ให้ฟังจากคนในดู
เอามักมักผู้ใดหนาใดเอาเลย
เนี่ยผู้หนาใหญ่ๆนี่ล่ะ
เอาหนาใหญ่ก่อน
ล่ำให้ฟังแน่
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
ท้องถิ่น ดินสยาม
ตบมือแม่พี่น้องอุดรอยู่ทางไหนล่ะ
เปิดปฐมดีงามเลิกใช้เรื่องรื่น
พูดแล้ว
คอยแฟนสดชื่นตลอดในค่ำคืนวันนี้มีความมวน เหลือบ่จากกี่ส่วนบรรดามวลพี่น้องฟังลำลองอยู่สนาม ทางกำฝ่ายหมอลำหัวใจขาดลันคาม ยามคนลุกฟูกันหนี มันบดีแนวใดบ่ถึกใจได้ทาน เสียงผู้ฟังเอิ้นตาล
เศร้าลำเดี๋ยวนี้
ไม่อย่างล่ะ
โอ้ยลำไปลำมาเป็นกระเทยซ้ำวันนี้แหม่
ผู้ใดว่าเป็นกระเทยเดี๋ยวนี้
กูนี่ว่า
ตบแด
ไอ้พ่อใหญ่ชาลีแม่นคุ้มข่อยบอกจะว่า อุ้ย
จะบ่เอาตี
เออบ่มากระเทยลำ
อีเท่
ไม่อย่างแย่
เขาว่ากูเป็นกระเทยน่ะ
เอาเขาคือวางสั้น
กูเครียดแล้วล่ะ เขาไปปลาเฮ้า
ไปใส่เดีย
ไปหากิน
ไปหากินข่างสังกะสีแมนบา
จ้าเสร็จแล้วผู้บ่าว
โอ้ยนั่น
โอ้ย
มีบ่นอ
โอ้ย
ผู้บ่าวอยู่ข้างสังกะสี
ไปเขาไปหากินอยู่ข่างสังกะสีไปเอ็ดปะ
จะบ่มักติกระเทยนี่
บ่บ่บ่มากระเทยลำ
โอ้กระเทยรับนี่ข่อยว่ามันอ่อนหวานดีเด้
โอ้ยเศร้าข่อยไปเห็นคานเนินนึงเห็นเป็นตาชีเดียด
เป็นยังไง
เพิ่นเล่นเป็นโตโกงผู้เด็กกระเทยหมอนั่น
กระเทยเล่นเป็นโตโกง
เออตาตีมังกังผู้แล้วเพิ่นออกมายืนมาดแม่นกอดเอิกฉากนั้นเพิ่นด่ากันกับลูก
เออเออ อ๋อ
เพิ่นไล่ลูกออกจากบ้านเด้
อืม
อีลูกบ่มักดี อีลูกทรพี คนจะมึงมาสมควรจะมาเป็นลูกกู อีลูกบอกบท อีลูกสั่งสอนบ่จำว่าสั่น
อืมอืม
ไปมึงหนีจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
ให้ลูกอ่ะ
ทีมเออทีมกระเป๋าให้ลูกทวนโลด
ป้าดโต
พูดแล้วว่าแล้วกอดเดิกเบ๊ปากความเลย
มาดแม่นเต็มที่
ว่าถ้าโดนเขาไล่ขากันบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามมา
อืม
อ้าวคนตีกัน <laughs> ว้ายละเบื้องบ่ได้เลยบัด
ผู้ใดว่าอยู่เนี่ย
บักโตโกงนั่นนะ
อ๋อนี่บ่เป็นกระเทยหรอก
เอ้าอย่าให้มันกระเทยมาล่ำชูข่อยฟังเอาล่ำชูแม่ฟังล่ะ
เออ
ครับ
เออแม่ขันล่ำดีเดี๋ยวแม่สิจ้างตัว
อันยาย
ฮะ
ขั้นพระเอกล่ำมวลล่ำดีถือใจจะลืมแจกทิปแจกติ๊บ
เออว่ายากดอกข่อยให้แน่แน่นอนคันล่ำดีเดี๋ยวให้ติบคันล่ำบ่ดีเดี๋ยวให้ตับลง
อืม อ๋อ
ฟัง พี่น้องตั้งใจฟัง
สวัสดีพี่น้องผู้มาเที่ยวในงาน
อย่าเฝ้าตบมืออย่าเฝ้าตบมือ
อ้ำไปกันเลย
อามันเป็นกระเทยอีกอย่าเฝ้า
ตามที่หลานไปลำมา หาบอนใดเทียมใด
นั่น
การที่หลานไปล่ำมาหาบ่ได้แต่
หาบนไหนเทียมได้
ว้ายเขาท่าตัวก่อนนี่แหม่
ก่อนลำมนตัวนี้
อุ้ยบ่คือดอกเว้ยบ่คือดอกบ่คือกระเทยดอก
ไม่ยังอ่ะ
เดี๋ยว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 แม่เบิ่งพิจารณาก็ละ
ไม่ยังละยาย
เออนะ เอาไปเลยยี่สิบบาทน่านั่น
โอ้แจกติ๊บ
คันล่ำดีล่ำมวนข่อยจ่ายเต็ม
เออ
มีน้ำใจใสกวงการต้อนรับทั้งปวงดีล้นกว่าสุบอ่อน
อุ้ยน้ำใจใส่กวงการตลาดทั้งปวงดีล้นก็ชุบอนนะจ๊ะ
แจกลงไป
เอาไปอีกห้าสิบบาท
โอ้คือแจกขึ้นนาเถอะวะ
อุ้ยอยู่น้ำข่อยโดนๆได้ฮอดรถปิกอัพ
เป็นตานาสะอ่อนเจ้าภาพงามอีกด้วยสวยโคกว่าสุคน
เจ้าภาพงามอีกด้วยสวยโก้ก็ทุก
เจ้าภาพงามอีกด้วย
เอาหนึ่งร้อยบาท
โอ้แบกลอยบุตร
ไว้เพิ่มไปเรื่อยๆตัว
อัดยายยาย
จ้า
ให้ข่อยรับน้ำเนี่ย
โอ้ยเศร้าแน่แต่เจ้าตดกับว่าเขาขี้อยู่
มีเงินทองมากล้นการใส่ใจบ่เคยหวง
มีเงินทองมากล้นการใส่ใจบ่เคยหวงว่าฉัน
เออ
การใส่ใจบ่เคยหวงว่าฉัน
เอา เบิดแล้ว
ละยืมเนี่ย
ยืมไปยังเหรอเนี่ย
ยืมให้พระเอกนี่ละ
เอออ่า
เอา เป็นหนี้ร้อยหนึ่งนะ
จังเป็นดวงซาตาวาสนาสูงสัน
อุ้ยจังเป็นดวงซาตาวาสนาสูงสันก่อนล่ำมัน
เธอเรียกว่าดวงดี
ยืมอีกจักร้อยนี่ละ
อยู่แมงอีก
เป็นสองร้อยนะให้เขานี่ละ
เออให้พระเอกให้พระเอก
อัศจรรย์เอาให้เสียที่แต่ยายแก
ห่วย
ไม่ยัง
ว่าไงชาลี่
ไปบอกมายืม
อ่ะ
เขาคือว่าจังสัน
อ่ะความจริงนี่เป็นสิ่งที่ไม่ตาย
บ่
เขาบอกความจริง
เอาแกก็บ่เป็นหยังดอกแม่นั่นแกอยุตะวะ ก็
อืม
มีไฟรู้นะ
มีไฟอยู่
บ่เป็นหยังดอกละ แม่แกก็บ่เป็นหยังแม่ก็ยังมีไฟคือเก่าหั่นละ
แกก็มีไฟ
จ้า
เกิดหุ่นแม่ก็ว่าใด เทิงเท่าหมาบ่แดก
ไม่ยังไง ไม่ยังอ่ะ
มึงบ่ต้องมาบ่ายเงินกู
เอาคือบ่ให้เขา
กูอุตส่าห์อดอะนะอันว่าเป็นเท่าเป็นแกแหละนะยังมาว่าหมาบ่แดกอีกนะ
เอาบ่ให้เขาดิ
เสียใจ
แล้วเงินยืมเขาสองร้อยดิ
กูไม่จ่าย
เอา
มีอะไรเอาเปล่า
เอาตัวมันนักเล็กไปเรื่อยเถอะเนี่ย
แล้วแต่มึงสิไปหาเอาใส่นะกูบ่อนซอดโอตาย
โอ้ตายตาย
อื
บ่ฟังเตยบ่ยาย
โอ้
ฟังหมอลำบ่ได้น้ำใจกูแล้วมันยังมาด่ากูอีกอยู่นี่แม่
บ่ฟังเตยบ่
ว้ามึงจะมาหาต่อยให้กูฟังกูขี้เดียดแล้ว
ยายยาย
อีหยัง
ขันไปจ้างหมองอื่นเมื่อไรจะกลับมาเด้อ
วางสั้นบอก
เออ
มันเป็นแต่เบิ้งบ่ล่ะคณะสู
อ้าวเจ้าจังเธอเบื้องนา
เดี๋ยว กูจะไปหามา
บ่ต้องห่วงดอกโอ้ตายตาย
ตายแล้วเนาะกูได้แก่เขาหาสของซะ
โอ้